สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านมาดามเอ๋ยเช่นเคยนะครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้มาคนเดียวนะ เพราะว่าวันนี้มีนางแบบของเรามาด้วยนะครับ สวัสดีหน่อยสิ สวัสดีจ้า เป็นนางแบบประจำร้านของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นางแบบของเราเนี่ยจะมาทำการลองสินค้าใหม่ที่กำลัง ฮอตฮิตมากเลย แล้วก็มีหลายคนเนี่ยถามพี่มาเยอะมากเลยนะครับ พี่ก็ต้องบอกก่อนว่าสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นั่นก็คือ รองเท้าบาร์บี้แท้นั่นเองนะครับสำหรับรองเท้าบาร์บี้แท้ในทางร้านเราเนี่ยขายอยู่ที่ราคา 2 ชิ้น 150 บาทเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยสามารถไปดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ใน Facebook นะครับ แล้วก็วันนี้นี่ นางแบบของเราหรือว่าน้องจีน่าเนี่ยจะมา ลองรองเท้าให้ดูนะเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรองเท้ากันดีกว่านะครับ ซึ่งพี่จะลองให้ดูแค่บางคู่เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นจากคู่นี้ละกันคู่นี้สวย นี่เห็นไหมเอ่ย คู่นี้นะครับ ลองดูนะครับว่าจะใส่แล้วจะสวยขนาดไหน สามารถดูรูปภาพเพิ่มเติมใน Facebook หรือว่าใน IG เหมือนเดิมนะครับนี่ใส่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม สวยงามมากๆเลยเวลาใส่แล้วนะครับ ดูคู่ต่อไป มีหลายคู่นะครับ พี่จะให้ดูเป็นบางคู่เท่านั้นนะคู่กุหลาบวันวาเลนไทน์ เดี๋ยวลองดูซิใส่แล้วจะสวยขนาดไหน นี่ ใส่แล้ว นะครับ ดูคู่อื่นอีก คู่นี้ละกันคู่นี้สวย นี่เป็นรองเท้านี่ ออกคุณนายนิดนึง fashionista เลยนะครับ เป็นสีออกขาวเงินเงินนะครับ สวยมากๆเลย ต่อไปนะครับ อีกสัก2คู่แล้วกันเนาะ เป็นคู่ไหนดีนะ เอาเป็นคู่ สีเหลืองแล้วกัน นะครับ คู่สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยใส่พี่ว่ามาใส่กับกระโปรงสวยนะ เพราะว่ามันเป็นส้นสูงนะครับ แล้วก็เป็น เห็นไหมเอ่ย นะครับ มันทำให้ขาของน้องบาร์บี้ของเราเนี่ยขาวขึ้นนั่นเองนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะ พี่ชอบนะคู่นี้ อ่ะ อีกสัก2คู่ เอาเป็นสีอะไรดี เอาเป็นสี นี่ละกัน สีนี้สวย นี่เพิ่งมาใหม่เลย เป็น ส้นสูงนะ ส้นสูงแบบลักษณะแบบ สวยมากอะนี่สีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยสวย พี่ว่าสวยนะ ใส่แล้วดูแพงมาก อีกหนึ่งคู่สุดท้ายนะครับ หนึ่งคู่สุดท้าย เอาเป็น นี่ละกัน อันนี้ก็สวย สีส้มนะครับ สีส้ม สีส้มเนี่ยใส่กับพวก กางเกงก็สวย นี่นะครับ รูปหัวใจด้านหน้านะ สวยมากเลย นะครับ น้องๆเนี่ยสามารถไปดูรองเท้าเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Facebook ของทางร้านนะ เพราะว่ามีหลายคู่มากๆเลยนะครับ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบ ราคารองเท้าบาร์บี้แท้นะครับ อยู่ที่ราคา 2 คู่ 150 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ หรือว่าทาง ID Line @uxn7330u ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ทาง ID Line @uxn7330u ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรองเท้าบาร์บี้แท้นะครับ ราคา 2 คู่ 150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ